เห็ดเผิ่งเนี่ยถุงเท่าไหร่นี่ครับ ยังมีอยู่นะครับเห็ดละโงกนี่ของเราคืองามแท้นี่ไหม อันนี้เราร่วมจักบาทนี่ครับถุงนี่ เห็ดเหล้ากระตาหนึ่งโอ้ นี่กำลังมา ว่าก็ใส่สุดกันฝนมาเลยแม่ค้า แพ็คเรียบร้อยมาตะเฮือนเลย หาหม่องนั่งหม่องลงบาดเนี่ย พี่น้อง ตอนนี้ผมอยู่ตลาดเทศบาลตำบลบุณฑริกอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ พาพี่พาน้องมาหาเลาะเบิ่งเห็ดคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ ฝนตกลิ่นๆครับบรรยากาศ โอ้ยมื้อนี้เห็ดเราใส่ถุงไว้เรียบร้อยเลย โอ้ย เห็ดเป็นถุงเท่าไหร่ล่ะครับเห็ดละโงกนี่200เด้อครับอันนี้ก็คือกันบ่ครับ โอ้100ได้หลายเด้อครับ อันนี้เห็ดร่วม เห็ดละโงก200เห็ดกอแดงครับนี่ นี่หลายเด้อครับเด้อเรากำลังเลือกอยู่ คือเก่าเรา เห็ดแล้วใหม่ๆเลย200บ่ครับนะ200 200โอ้ เสียงเขียดเสียงอึ่ง เสียงดีแท้ นี่พี่น้อง คนบ่ทันมาเลาะปานใดครับมันแดดร้อนอยู่ เพราะมันแดดร้อนเพราะว่ามันฝนตก ฝนมันตกอยู่เพิ่นก็เลยบ่ทันมาเลาะปานใด ต้องจักหน่อยพุ่นล่ะครับ เฮ็ดเพิ่นก็กำลังออกมา โอ้ เสียงดีขนาดเลยนำไปเบิ่งเสียงเพิ่นอยู่ไส แม่แล้วก็กำลังปอกข่าให้พร้อม ข่าก็ปอกเลย <laughs> โอ้เห็ดเผิ่ง เห็ดเผิ่งขายเป็นโลบ่ครับเห็ดเผิ่งท่าม โลละ200เด้อครับเด้อเห็ดเผิ่ง เห็ดไข่เราก็มีพุ่นน่ะดอกใหญ่ๆ ไข่เห็ดไข่อันนี้โลนึงบ่ครับเห็ดละโงก
เห็ดโลนึง350จ้า
350โอ้ยเห็ดละโงกเหลืองเนี่ย มีหลายเด้อครับเด้อเห็ดไข่ เห็ดก็ยังพอมีอยู่ครับตอนนี้เห็ดไข่ก็มี บักพริกหัวชิงไข่พุ่นน่ะ นี่เสียงเพิ่น นั่น นี่ล่ะเสียงนำมาว่าเป็นเสียงฮ้องอยู่ไส เพิ่นเอิ้นอึ่งอีหยังครับแบบนี้ อึ่งบักแดงแล้วว่า ถุงละเท่าไหร่นี่ครับ <laughs> เว้ากันบ่ได้ยินเลยพี่น้องไปซูนเพิ่น ร้อยเท่าไหร่ก่อนครับ 100เดียวเด้อครับเด้อ ว่าแตะซูนเอาไหมดูสิฮ้องอีกวะ บ่ฮ้องแล้วเว้ยบาดนี้ อึ่งบักแดงถุงละ100แล้ววะ ฮ้องดีครับเสียงดีอีหลีครับบักหอย หอยหอม ถุงเท่าไหร่ครับหอยหอม หอยหอมก็มี100คือกันครับเห็ดละโงกหลายโอ้ย ถุงละ150สีขาวนี่100บ่ครับ โอ้อยู่ตลาดบุณฑริกเข้าเด้อครับเด้อ สีแดง100อันสีดำนี่เด้อครับ <laughs> เห็ดอีหยังนี่ เห็ดผึ้งโอ้ย เห็ดผึ้งดำ โอ้มันคือดอกดำดีแท้เนาะดอกน้อยๆก็ดำสมชื่อขนาด เห็ดเผิงดำถุงเท่าไหร่ครับเห็ดเผิงดำ100คือกันเด้อครับเด้อ เห็ดเผิงดำแม่แล้ววะ เห็ดผึ้งดำเห็ดผึ้งดำ ทางพี่เป็นเห็ดเผิงแดงบ่จัก <laughs> เห็ดเผิงแดงอีหลีบ่ครับ โอ้ สมชื่อแล้วพี่น้องทางนั้นเห็ดเผิงดำทางนี้เห็ดเผิงแดงเบิ่งที่ละดอกเพิ่นโอ้ เฮ้ย เห็ดเผิงแดงถุงเท่าไหร่นี่ครับ ถุงละ100เด้อครับเด้อ สิเว้ากันต้องรอจังหวะเด้อพี่น้องถ้าเว้ายามเพิ่นฮ้องนี่บ่ได้ยิน <laughs> เสียงรั่วดีครับ อันนี้ถุงเท่าไหร่ซั่นครับคือไข่น้อยๆงามดีแท้โอ้ ยังมีอยู่นะครับเห็ดละโงก เห็ดละโงกเห็ดไข่มีหมด <laughs> ยังมีคือเก่าฝนตกก็มีคือเก่าแล้วว่าเห็ดผึ้งท่ามก็มี เห็ดเผาะก็มี เห็ดผึ้งท่าม คนซื้อบ่ทันมาหลายค่าแตะฝน โอ้เสียงดีขนาดทางพุ่น <laughs> เบิ่งเด้อนี่เขาเอาคืองามแท้นี่ไหม อันนี้เราร่วมจักบาทนี่ครับถุงนี่150เราร่วมกันมีฮอดเห็ดละโงก ได้หลายอย่างแล้วว่ะ เห็ดผึ้งท่ามก็มีเห็ดกอแดง หลายอย่างเลยครับเด้อ ฮ้องอีกละทางพุ่น เสียงดี นะครับเห็ดเพาะก็ยังมีนะครับเห็ดเพาะ เห็ดเพาะเห็ดเพาะ กำลังเลือกเลยครับ มาหอยขี้กระต่ายก็มีนี่ดิเห็ดอัน เห็ดไข่นี่เท่าไหร่ครับเนี่ย เห็ดไข่100เดียวนะครับเด้อดอกตุ้มๆงามๆเลย เห็ดไข่เห็ดไข่เห็ดเพาะฝ่ายแล้วล่างให้เรียบร้อยเลย จักบาทนี่ครับแบบล่างนี่ โลนึงบ่ครับ เราล้างให้เรียบร้อยเลยครับ150อันนั้น โลเท่าไหร่ครับนะ200นะครับเห็ดเผาะหนังผุดเห็ดเผาะไฟอันบ่ทันล้างเลยครับเท่าไหร่ถุงใหญ่ๆ โอ้100เดียวเด้อครับเด้อถุงละโล บ่ทันล้าง100เดียว หอยขี้กระต่ายก็มีนั่นเครื่องถุงนั่น50 บาท
ตัวนี้ไฟ
เสียงฮ้องเพิ่นพุ่นน่ะ โอ้เสียงฮ้องดีขนาด <laughs> เนี่ย
หอยอันกระต่าย
หอยหน้าหอยขี้กระต่ายแล้วอ่ะ หอยทรายก็มี เห็ดเผาะฝ้าย
ค่ะ
โลเท่าไหร่นะครับเนี่ย หอยกระต่ายนี่
70 บาท
70 บาทนะครับเลย หอยขี้กระต่าย70 บาท
ราคาเดียวกันค่ะ
อ่อนนี่ไฟบ่ข้างหนังนี่ ไฟเท่าไหร่ครับเนี่ย100เดียวแต่ว่าถ้าเห็ดเผาะหนังรวมนี่เป็น200เนาะครับเนาะ
200มีแกมีอ่อน
200มีเกียร์มีออนเห็ดเผาะแล้ว มาทางพี่แม่นป่าเด้อพี่น้องเด้อโอ้ย โลเท่าไหร่ครับเนี่ย
150
150เด้อครับเด้อปลากด งามเลย
ประมาณนั้นแหละครับ ปลาหางแดงปลากดพวกนั้น น้ำขึ้นครับปลาหลาย
ปลาสูตรก็มีเห็นบ่นี่
ปลาสูตรที่ปลาหางปลาสูตรหางแดงบอก
อันนี้ปลาสูตร ก้อยใส่ไข่มดแดง
แม่นบอก
แซ่บขนาด
เอาแม่เฮามาก่อย
<laughs> อันนี้ปลาหางแดงปลาเท่านี้เพิ่นเอามาจากน้ำมูลบ่
ปลาน้ำมูลตัวไก่น้ำมูล
ปลาน้ำมูลแม่นบ่พี่ งามแท้เนาะ
ให้ปลาหน้า
นั่นนะพูดว่าโอ้ย ลืมเห็นพี่ เห็ดเหล้ากระตาหนึ่งโอ้ <laughs> โอ้ยเห็ดตาหนึ่งเลย
ปลากดนี่กิโลเท่าไหร่นี่
แม่นครบเซต ปรากฏ
ไข่ก็บ่
ตลาดผู้ใดมากก็มาช่วง
เนี่ย คุณ
เที่ยง
แม่เราย่อมาอีกแล้วปลาคอใหญ่บัดนี้ โอ้ปลาบู โอ้ นะ
ปลาใหม่ๆสดๆเลย
ปลาบูปลาบู
ลงม่องจ้า
ปลาลงหม้อ
ปลาม่อง ปลาถือกม่อง
แถวนี้เป็นน้ำมูลบ่แม่หรือน้ำอะไรครับโอ้ปลาโอ้
เท่าไหร่ปลาบู
เขื่อนสิรินธร
อัน120จ้ะ
ปลาบู120
ขาวเป็น100
ขาว100ปลาบู120
ปลาม่อนขาวๆนี่กิโลเท่าไหร่ยาย
ปลาจากเขื่อนสิรินธร แม่น ผู้ใดเบื่อเห็ดแหละครับมาเอาปลาความละวา นี่ปลากดปลาบู ปลากด150ปลาบู120ครับปลาขาว100แล้ว นั่นนะพี่น้องขายดีขนาดพ้นหุ่ม ตลาดสดอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับผม นี่ที่ล่ะ ขายดีกันแหละปลา คนเบื่อเห็ดแล้วก็กินปลาแทน
ใช่ว่าง่ายอย่างเกิน
แล้วมันเอาปลานะเออเอาใส่ยีมา
ปลาบูปลาบู ข้าวเดียวเนาะ สงสัยคนเบื่อเห็ดแล้วนี่กินปลา
ยังมันคือหน่อยเลย
ขาวหางแดงโลละ80 บาทแล้ววะ เห็ด
ใส่เห็ดยังหอมมันเกิดเข้าไปเห็ดเห็ดตัวหน่อย
ฮะ เออ เห็ดกับทั้งในพุ่นแล้วพี่น้องเลย เสียงอึ่งหมึกแดงห้อง ห้องดีขนาดเสียงเพิ่น ครับ
ไหวเนี่ยตัวแล้ว
แล้วเดี๋ยวนมใหม่มา ผมก็มา
จ้ามันมีคนเบิ่งน้ำนานโตกับ
ของลงจากรถแล้วบ่เบิ่ง
เห็นนั่งแหล่จ้ะ